รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ยังคงศรัทธาไม่เลือนลา
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร เป็นประจำทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาตี 5ถึงตี 5 ครึ่งทาง Modern 9 TV แห่งนี้ กับบับเบิ้ลประภาพัฒน์ชุนหวรากรค่ะ คุณผู้ชมคะ ปุ๋ยและสารเคมีทางการเกษตร ถือเป็นปัจจัยการผลิตทางการเกษตรที่ช่วยเพิ่มผลผลิต และป้องกันกำจัดศัตรูพืชให้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะ แต่หากเงินที่ลงทุนไปนั้น กลับได้ปุ๋ยและสารเคมีทางการเกษตรปลอม ย่อมสร้างความเสียหายให้กับผลผลิต และเงินทุนของพี่น้องเกษตรกรค่ะ ด้วยเหตุนี้ค่ะ ทางกรมวิชาการเกษตรจึงมีการตรวจติดตามอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมา มีการตรวจจับที่จังหวัดราชบุรีค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรากลับมาติดตามชมกันค่ะ แต่ตอนนี้พบกับช่วงสืบสานพระราชปณิธานเจ้าฟ้ากันก่อนเลยค่ะ
อาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลักเลี้ยงปากท้องเกษตรกรไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอุทิศพระวรกาย ศึกษาค้นคว้าเพื่อให้เกษตรกรได้รับความรู้ ด้านการบริหารทรัพยากรที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำได้อย่างสมดุล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต รวมทั้งทรงทดลองปฏิบัติในศูนย์ศึกษาต่างๆทั่วประเทศ เพื่อถ่ายทอดให้เกษตรกรได้ปฏิบัติจริงค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้จัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา ภายใต้แนวคิด ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ปวงประชาถวายพ่อของแผ่นดิน ระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคม 2557 ณ บริเวณหน้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถนนราชดำเนินนอก ตั้งแต่แยกจปร.ถึงสะพานผ่านฟ้า โดยมีการเผยแพร่พระราชกรณียกิจด้านการบริหารทรัพยากรน้ำ รวมถึงเผยแพร่วิธีปฏิบัติในการใช้ และอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำที่ถูกต้องและเหมาะสม ให้เกษตรกรและประชาชนทั่วไปทราบ สำหรับผลงานที่กรมวิชาการเกษตรจะนำเสนอในครั้งนี้นะคะ มีผลงานวิจัยและพัฒนาที่เกี่ยวข้องกับการจัดการน้ำในระบบการปลูกพืช โดยจำลองเกษตรทฤษฎีใหม่มาให้พี่น้องประชาชนได้เห็นของจริง และก็สามารถนำไปปฏิบัติได้ค่ะ น้ำเป็นปัจจัยหลักสำหรับการเพาะปลูกพืช การปลูกพืชที่อาศัยน้ำฝนตามฤดูกาลเพียงอย่างเดียว อาจมีโอกาสที่พืชจะขาดน้ำในระยะใดระยะหนึ่งได้มากค่ะ ในครั้งนี้จึงมีการนำผลงานวิจัยการให้น้ำพืชที่พืชจะได้ประโยชน์สูงสุดมาจัดแสดง ทั้งข้าว พืชไร่ ไม้ผล พืชผัก ซึ่งเราจะนำเสนอให้ได้ชมกันต่อเนื่องนะคะ สำหรับวันนี้ขอนำเสนอการให้น้ำกับมันสำปะหลังก่อนเป็นพืชแรกค่ะ มันสำปะหลังมีความต้องการน้ำเช่นเดียวกับพืชอื่น แต่ต้องการในปริมาณที่น้อยกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับอ้อยที่มีอายุเก็บเกี่ยวใกล้เคียงกัน
ในการปลูกมันสำปะหลังนะฮะโดยทั่วไปก็จะปลูกโดยอาศัยน้ำฝนนะครับแต่ว่าก็จะมีอีกวิธีการหนึ่งนะครับในบริเวณที่เกษตรกรสามารถที่จะหาแหล่งน้ำได้ก็จะใช้ระบบน้ำหยด นะครับซึ่งการให้ระบบน้ำหยดเนี่ย ก็จะเป็นการให้น้ำแบบประหยัดกว่าการใช้แบบสปริงเกอร์หรือการให้น้ำแบบท่วมร่องนะครับซึ่งการปลูกมันสำปะหลังถ้าจะได้ผลดีนะฮะก็ควรจะมีการปลูกโดยใช้ให้น้ำแล้วก็ทางที่ประหยัดที่สุดคือการใช้น้ำหยด
การใช้ระบบน้ำหยดกับมันสำปะหลังมีความเป็นไปได้ในการเพิ่มผลผลิต แต่จะประสบความสำเร็จหรือไม่ยังขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆด้วยนะคะ เช่น การปลูกและดูแลรักษามันสำปะหลัง การออกแบบ ติดตั้ง การใช้งานและการบำรุงรักษาน้ำหยดที่เหมาะสม เพื่อให้กระจายน้ำได้ทั่วถึงและสม่ำเสมอค่ะ
ก่อนอื่นนะต้องคำนึงถึง ระบบอุปกรณ์ในการติดตั้งนะครับอุปกรณ์การติดตั้งก็จะมีตั้งแต่เทปน้ำหยดท่อเมนนะครับแล้วก็ไส้กรองแล้วก็ปั๊มน้ำนะครับซึ่งนี่เป็นอุปกรณ์หลักในการที่จะใช้ในระบบน้ำหยดนะครับพื้นที่นะครับเกษตรกรใช้ตั้งแต่พื้นที่ตั้งแต่1ไร่จนถึง50หรือ100ไร่แล้วแต่ความ สามารถหรือพื้นที่ปลูกของเกษตรกรที่มีอยู่นะครับแต่ว่าควรจะคำนึงถึงในการดึงเทปน้ำหยดแต่ละแถวเนี่ยควรจะไม่เกิน100ถึง150 เมตรขึ้นอยู่กับแรงดันนะครับก็ถ้ายาวมากเกินไปแรงดันของน้ำก็จะไม่พอนะครับแล้วก็ในทุกแถวของเทปน้ำหยดเนี่ยควรจะมีวาล์วเพื่อควบคุมปริมาณน้ำนะครับ แล้วก็มีท่อเมน ที่จะคอยควบคุม แบ่งพื้นที่ออกเป็นล็อกๆนะครับล็อกหนึ่งประมาณสัก2หรือ3ไร่แล้วก็ให้น้ำทีละล็อก นะครับ ถ้าให้น้ำล็อกที่1ประมาณ6ชั่วโมงเสร็จก็ไปเป็นล็อกที่2ล็อกที่3ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่เรามีอยู่นะครับจากผลผลิตของการให้น้ำหยดเนี่ยนะฮะในทุกพันธุ์ที่เราทดลองเองแล้วก็จากผลงานวิจัยนะแล้วก็จากที่เกษตรกร ใช้กันอยู่นะครับก็ผลผลิตเพิ่มขึ้นถึง 50-100% นะครับจาก 4 ตันเป็น 6 หรือถึงเป็น 8 ตัน หรือเป็นถึง 10 ตันได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษาด้านอื่นด้วยเรื่องของการจัดการปุ๋ยนะครับเรื่องของพันธุ์เรื่องของฤดูปลูกด้วยครับแต่อย่างไรก็ตามได้มีการให้น้ำหยดแล้วผลผลิตเพิ่มขึ้นแน่นอนฮะ 50-100% ครับ
ผลผลิตของมันสำปะหลังไม่ได้ขึ้นกับการใช้น้ำแต่เพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกัน ตั้งแต่ความอุดมสมบูรณ์ของดิน และการจัดการด้านอื่นๆ ระบบน้ำหยดมันสำปะหลังจึงจะสามารถทำให้ได้ผลผลิตตามศักยภาพของมันสำปะหลังที่มีค่ะ สัปดาห์หน้าเราจะมาติดตามชมกันต่อนะคะ ถึงการขยายผลการใช้น้ำอย่างประหยัดในไร่มันสำปะหลัง ที่กรมวิชาการเกษตร ได้ดำเนินการจัดทำแปลงเรียนรู้การใช้น้ำหยดในไร่มันสำปะหลังของเกษตรกรต้นแบบที่จังหวัดนครราชสีมา พร้อมพูดคุยกับเกษตรกรถึงผลสำเร็จที่เกิดจากการนำแนวคิดระบบน้ำหยดมาปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองค่ะ
คุณผู้ชมคะจากที่บอบได้เกริ่นไว้ในตอนต้นนะคะ เรื่องการตรวจจับที่จังหวัดราชบุรีค่ะ ตอนนี้บอบพาคุณผู้ชมมาที่สำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตร เพื่อมาพูดคุยกับคุณสังวรเสนาโลหิต ผู้อำนวยการกลุ่มสารวัตรเกษตรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผอ.คะทราบว่าในวันจันทร์อังคารที่ผ่านมามีการตรวจจับที่จังหวัดราชบุรี อยากให้เล่าให้ฟังถึงรายละเอียดในการตรวจจับในครั้งนี้ค่ะ
คือเดิมทีเราได้รับการประสานงานจาก ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรราชบุรี
ค่ะ
ซึ่งเป็นหน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรนะครับ ซึ่งทางหน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรที่ราชบุรีเนี่ยก็ได้รับแจ้งประสานงานจากสำนักงานเกษตรอำเภอ ดำเนินสะดวกนะครับซึ่งทางสำนักงาน
ค่ะ
เกษตรอำเภอดำเนินสะดวกก็ได้รับแจ้งเบาะแสมาจากทางหน่วยทหารที่อยู่ในท้องที่ว่ามันมีการแอบลักลอบผลิต วัตถุอันตรายโดยไม่รับอนุญาตนะครับ
ค่ะ
พอได้รับแจ้งเราก็จัดกำลังลงไปเข้าไปในพื้นที่นะครับแล้วก็ประสานทาง
ค่ะ
สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 5 จังหวัดชัยนาทนะครับ แล้วก็ทางศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสุพรรณบุรีนะครับเพื่อที่จะเอาสารวัตรเกษตรที่สังกัดแต่ละหน่วยงานเนี่ยมาช่วยกันทำงานตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ประสานกับทางกองบังคับการปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ เพื่อเข้าไปตรวจสอบณสถานที่ตรงนี้ ซึ่งเรา สันนิษฐานว่าน่าจะมีการแอบลักลอบผลิตนะครับ
อืม
ทีนี้พอไปตรวจสอบก็พบวัตถุอันตรายหลายชนิดนะครับทั้งเป็นสารป้องกันกำจัดวัชพืช
ค่ะ
สารป้องกันกำจัดแมลง
อืม
สารควบคุมป้องกันโรคพืชนะครับ
ค่ะ
พร้อมทั้งกลุ่มฮอร์โมนต่างๆ ส่วนปุ๋ยเคมีก็มีทั้งปุ๋ยสูตรที่สำเร็จรูปนะครับ แล้วก็เป็นปุ๋ย ธาตุอาหารรองเสริมซึ่งเราดูแล้วฉลากโดยเบื้องต้นไม่ถูกต้องซึ่งโดยปกติเนี่ย
ค่ะ
ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองเสริมก็จะต้องมีการมาจดแจ้งกับทางกรมวิชาการเกษตรจะมีเลขรส เลขที่แล้วก็ตามด้วยกรมวิชาการเกษตรนะครับ
ค่ะหลังจากนี้เราจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปคะ
พอเราพบ สิ่งของที่เป็นวัตถุอันตรายเป็นปุ๋ย
ค่ะ
แล้วก็ตรวจสอบเรื่องใบอนุญาตนะครับปรากฏว่าตรงนี้ไม่มีใบอนุญาตผลิตไม่มีใบอนุญาตขายทั้งปุ๋ยทั้งวัตถุอันตรายนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายของกฎหมายที่เราดูแลอยู่นะครับทั้งพรบปุ๋ยพรบวัตถุอันตรายในประเด็นความผิดเบื้องต้นเนี่ยที่เราพบนะเราก็แจ้งข้อกล่าวหาไป
อืม ค่ะ
เบื้องต้นก็คืออันดับแรกไม่มีใบอนุญาตผลิต
ค่ะ
นะครับวัตถุอันตรายไม่มีใบอนุญาตขายวัตถุอันตรายไม่มีใบอนุญาตขายปุ๋ยนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องคุณภาพเดี๋ยวเราต้องรอผลวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะปริมาณที่เราตรวจอายัดไว้อยู่ที่เท่าไหร่อะคะ
วัตถุอันตรายอยู่ประมาณ25ตันนะครับ
อืม
แล้วก็ปุ๋ยก็อยู่ประมาณ16ตันมูลค่าก็ประมาณ12ล้านบาท
ค่ะ นอกจากการตรวจจับที่จังหวัดราชบุรีแล้วการดำเนินการที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ที่ผ่านมานะครับเราก็มีการ
ค่ะ
ตรวจสอบอยู่ ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ตามแผนที่เราวางกันไว้เนี่ยเราแบ่งงานกันชัดเจนระหว่าง ทางสำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตรแล้วก็สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรทั้ง8เขตนะครับคือทางสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรทั้ง8เขตเนี่ยก็จะรับผิดชอบเกี่ยวกับทาง
ค่ะ
ร้านค้าโดยทั่วไปนะครับมีการสุ่มตรวจทั้งเอกสารใบอนุญาตตรวจทั้งคุณภาพสินค้านะครับทั้ง3อย่างทั้ง3พรบเลยนะครับทั้งปุ๋ยทั้งวัตถุอันตรายแล้วก็เมล็ดพันธุ์พืชควบคุมนะครับ
ค่ะ
ส่วนทางสำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตรก็มีการเข้าตรวจสอบนะแหล่งผลิตนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าทางปลายทางคือร้านค้าโดยทั่วไปเนี่ยถ้าทางเจ้าหน้าที่ของสารวัตรเกษตรของเราพบ เบาะแสหรือว่าเก็บตัวอย่างผลวิเคราะห์ที่ไม่ได้มาตรฐานเขาจะแจ้งมาทางสำนักควบคุม พืชนะครับทางกลุ่มสารวัตรเกษตรก็จะเข้าไปตรวจสอบนะโรงงานที่ผลิตนะครับ
อืม
บางทีเราก็ทำงานควบคู่กันไปถ้าเกิดว่ามีการแจ้งเบาะแส
ค่ะ
ที่พิษณุโลกเขาเข้าไปตรวจสอบแล้วพบว่า มีสินค้าตัวนั้นผลิตอยู่จุดตรงไหนนะครับ
ค่ะ
ทางเราก็จะส่ง เจ้าหน้าที่ของเราไปตรวจนะจุดผลิตทำงาน2ที่ให้มันประสานกันนะครับในด้านการปราบปรามทางสำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตรก็ร่วมมือกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็มีกองบังคับการปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภคนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นะครับอันนี้ที่เรา
ค่ะ
ร่วมมือประสานงานกันมานะครับ
จากที่ก่อนหน้านี้มีการจัดชุดปฏิบัติการพิเศษผลการดำเนินงานเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้ว ที่ทางคสช.เขาสั่ง มาให้ ให้ดำเนินการนะครับแล้วก็ประสานกับทางสารวัตรเกษตรของเราซึ่งอยู่ทั่วประเทศนะครับก็ระดมกำลังกันมาจุดเป้าหมายก็คือตรวจสอบผู้ผลิตซึ่ง มีอยู่ประมาณ13จังหวัด ทั่วปริมณฑลนะครับซึ่งเป็นแหล่งที่เป็นจุดที่
ค่ะ
มีการผลิต ทั้งวัตถุอันตรายทั้งปุ๋ยทั้ง เมล็ดพันธุ์พืชควบคุม เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ระดมมาทั่วประเทศนะครับซึ่ง ในเมื่อเราระดมมามันก็มีอัตรากำลังพอที่จะเข้าไปตรวจสอบนะครับเพราะฉะนั้นเราเข้าไปตรวจสอบโรงงานปุ๋ยได้อยู่ประมาณ200 กว่าโรงงานนะครับ ซึ่งเราเก็บตัวอย่างมาแล้วเนี่ยประมาณ140 กว่าตัวอย่างนะครับก็พบว่าที่ไม่ได้มาตรฐานหรือปลอมก็อยู่ประมาณ 8% นะครับซึ่ง ที่ไม่ได้มาตรฐานเราก็รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดนะครับ
ค่ะ
สำหรับวัตถุอันตรายนะครับ เราก็ เข้าไปตรวจสอบนะครับก็อยู่ประมาณ67โรงงานนะครับเก็บตัวอย่างมาประมาณ93ตัวอย่างนะครับที่เราพบ ที่ไม่ได้มาตรฐานก็4ตัวอย่างซึ่ง4ตัวอย่างเนี่ยเป็นวัตถุอันตรายที่ผลิตโดยโรงงานที่ ไม่ได้รับอนุญาตนะครับก็คือมีการแอบลักลอบผลิต
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เจอทั้ง วัตถุอันตรายที่สำเร็จรูปมีทั้ง อุปกรณ์การผลิตมีวัตถุดิบต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็ พบประเด็นความผิดเบื้องต้นอันนี้เราก็แจ้งความดำเนินคดีไปเลยที่สถานีตำรวจภูธรโพหักนะครับอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนะครับอันนี้เราก็แจ้งความดำเนินคดีไปแล้วนะครับส่วนเมล็ดพันธุ์ควบคุมนะครับเราก็ตรวจประมาณ16โรงงานนะครับ16โรงงานก็เก็บตัวอย่างมา13ตัวอย่างอันนี้ก็ได้มาตรฐานทั้ง13ตัวอย่างนะครับในช่วงระยะเวลานั้นนะครับก็สิ้นสุด
ค่ะ
ในการปฏิบัติการพิเศษนะครับก็แต่ละหน่วยที่มานะครับเขาก็กลับไปดำเนินการ ที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรทั้ง8เขตกลับไปสู่ที่ตั้งนะครับแต่เรื่องการดำเนินการก็ยังดำเนินการโดยปกติตามแผนที่เราวางไว้ในแต่ละปีว่า ของแต่ละเขตเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบ ร้านค้า เท่าไหร่แล้วเก็บตัวอย่างมาเท่าไหร่
ค่ะ
เพื่อที่จะเป็นการเฝ้าระวังนะครับสำหรับสินค้าที่จะกระจายออกไปตามร้านค้าทั่วไปนะครับ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายอยากให้ฝากถึงร้านค้าและเกษตรกรค่ะในการเลือกซื้อปุ๋ยและวัตถุอันตรายค่ะ
สินค้าเนี่ยจะดีไม่ดีมันก็ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตนะครับเพราะเป็นต้นตอเป็นแหล่งผลิตนะครับเพราะฉะนั้น ผู้ผลิตเองนะครับผู้ที่รับอนุญาตแล้วนะครับก็ผลิตให้ถูกต้องตาม สินค้าที่เราได้ขึ้นทะเบียนไว้นะครับทั้งวัตถุอันตรายทั้งปุ๋ยที่เราคุมคุณภาพของสินค้าโดยการขึ้นทะเบียนนะครับการขึ้นทะเบียนก็เป็นการการันตีกับทางราชการไว้ว่าคุณจะผลิตสินค้าให้ได้มาตรฐานตามที่ขึ้นทะเบียนไว้นะครับ สำหรับร้านค้าทั่วไปนะครับร้านค้าทั่วไปก็ต้องซื้อสินค้านะครับที่ได้มาตรฐานนะครับมี ผู้ผลิตที่แน่นอนที่ได้ขึ้นทะเบียนมีใบอนุญาตนะครับซึ่งทางร้านค้าก็สามารถที่จะหาหลักฐานเพิ่มเติมจาก ผู้ที่นำสินค้ามาขายทั้งจะเป็นเซลล์ของบริษัทเป็นตัวแทนของบริษัทต่างๆก็แล้วแต่นะครับมันก็จะต้องมีให้เขาแนบเกี่ยวกับเรื่องใบอนุญาตผลิตสินค้า แล้วก็ทะเบียน วัตถุอันตรายทะเบียนปุ๋ยแนบมากับสินค้านะครับเพื่อให้เราเกิดความมั่นใจนะครับในเบื้องต้นอาจจะรวมไปถึงว่าจะต้อง ให้แนบถึงผลวิเคราะห์ของสินค้าอันนั้นในแต่ละล็อตว่า มีการวิเคราะห์ไหมเราได้มาตรฐานหรือไม่นะครับสำหรับร้านค้านะครับก็คัดเลือกพยายามคัดเลือกสินค้าที่ได้มาตรฐานมาขายให้เกษตรกรนะครับส่วนเกษตรกรก็ต้อง เลือกซื้อสินค้าจากร้านค้าทั่วไปที่ได้รับใบอนุญาตจากกรมวิชาการเกษตรเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะร้านค้าที่ได้สัญลักษณ์ Q-Shop นะครับซึ่งเราก็มีการตรวจสอบควบคุมคุณภาพ อยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ ทีนี้ทางเกษตรกรเองซึ่งเป็นผู้ บริโภคเป็นผู้ใช้นะครับสินค้าปัจจัยการผลิตทั้ง3อย่างเนี่ยก็ต้องมีวิธีการเลือกซื้อเลือกดูนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องซื้อจากร้านค้าที่ได้รับอนุญาตนะครับจากร้าน Q-Shop สินค้าที่มีผู้มาติดต่อ แนะนำผ่านทางผู้นำหมู่บ้านบ้างมีการ แจกใบปลิวมีการโฆษณา เป็นจุดๆส่งเสริมการขายเป็นจุดๆหรือไม่แม้แต่มีเอาใส่รถมาเล่ขายต่างๆพวกนี้นะครับเราไม่ควรจะซื้อเนื่องจากว่าสินค้าพวกนั้นอาจจะไม่ได้ มีการผลิตที่ถูกต้องนะครับอาจจะมีคุณภาพที่ด้อยคุณภาพไม่สามารถ ตอบสนองความต้องการของเกษตรกรได้อย่างแท้จริงนะครับเพราะอย่างนั้นทั้งเกษตรกรทั้งร้านค้านะครับซึ่งมีอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับถ้าเห็นพฤติกรรม มีการโฆษณามีการประชาสัมพันธ์แล้วก็มีการเล่มาขายให้กับทาง เกษตรกรถึงหมู่บ้านต่างๆพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะแจ้ง ข้อมูลข่าวสารเบาะแสให้กับทาง กรมวิชาการเกษตรซึ่งมีสารวัตรเกษตรอยู่ทั่วประเทศนะครับ ก็จะมีทั้งสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่1ถึงเขตที่8นะครับ ก็จะมีศูนย์วิจัยและพัฒนา ของจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ64ศูนย์นะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งเบาะแสได้นะครับ
ค่ะก็ต้องขอให้ร้านค้าและพี่น้องเกษตรกรปฏิบัติตามคำแนะนำนี้ด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณสังวรเสนาโลหิต ผู้อำนวยการกลุ่มสารวัตรเกษตรสำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีครับ
ตอนนี้ไปพบกับช่วงเรื่องเล่าข่าวเกษตรกันเลยค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องเล่าข่าวเกษตรสัปดาห์นี้มีข้อแนะนำวิธีใช้และการเก็บสารโพแทสเซียมคลอเรตให้ปลอดภัยมาเล่าให้ฟังกันนะคะ สารโพแทสเซียมคลอเรตเป็นสารที่เกษตรกรนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในการผลิตลำไยทั้งในและนอกฤดูนะคะ เนื่องจากมีคุณสมบัติสามารถชักนำให้ลำไยออกดอกและติดผลได้โดยไม่ต้องพึ่งอากาศหนาวเย็นทำให้การผลิตลำไยนอกฤดูประสบความสำเร็จค่ะ สารโพแทสเซียมคลอเรตอยู่ภายใต้การควบคุมของกองควบคุมยุทธภัณฑ์ กรมการอุตสาหกรรมทหารกระทรวงกลาโหม ตามพระราชบัญญัติควบคุมยุทธภัณฑ์ พุทธศักราช 2530 ซึ่งการมีไว้ในครอบครองผู้ผลิตหรือนำเข้าต้องได้รับอนุญาตจากกระทรวงกลาโหม สำหรับสารโพแทสเซียมคลอเรตที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมวิชาการเกษตรตามประกาศของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พุทธศักราช 2550 นั้นต้องเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่มีเนื้อสารโพแทสเซียมคลอเรตไม่เกิน 15% นะคะ แล้วก็ต้องผสมสารหน่วงปฏิกิริยา โดยต้องระบุชนิดและปริมาณของสารหน่วงปฏิกิริยา ส่วนการนำสารโพแทสเซียมคลอเรตที่มีสารออกฤทธิ์เกิน 90% ไปใช้ในการเกษตร โดยไม่ให้เกิดการระเบิดหรือเกิดอันตรายนั้น เกษตรกรต้องใช้สารโพแทสเซียมคลอเรตอย่างระมัดระวัง แล้วก็ต้องใช้ให้ถูกวิธีตามคำแนะนำด้วยนะคะโดยควรซื้อสารโพแทสเซียมคลอเรตมาให้พอดีกับที่ต้องการใช้เท่านั้น และต้องเก็บสารไว้ในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิด ห่างจากอินทรีย์วัตถุ เช่น ปุ๋ยคอก ปุ๋ยยูเรีย หรือถ่าน สถานที่เก็บต้องเย็นและแห้ง มีอากาศถ่ายเทดี และมีพื้นที่ว่างเหลือโดยรอบ ที่สำคัญนะคะ ไม่ควรนำโพแทสเซียมคลอเรตไปผสมกับสารอื่น เช่น กำมะถันผง ผงถ่าน ขี้เลื่อย ปุ๋ยยูเรียและสารฆ่าแมลง รวมทั้งห้ามตำสารหรือกระแทก หรือทำให้เกิดประกายไฟ และในระหว่างเตรียมการใช้สารห้ามสูบบุหรี่ในสถานที่นั้นโดยเด็ดขาดด้วยนะคะ ช่วงท้ายนี้สำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตรขอฝากข่าวแจ้งเตือนถึงผู้บริโภคนะคะ เนื่องจากช่วงระหว่างเดือนตุลาคมถึงกุมภาพันธ์ของทุกปี ประเทศไทยได้มีการนำเข้าสินค้าส้มแมนดารินจากสาธารณรัฐประชาชนจีนในปริมาณมาก ซึ่งในจำนวนนี้มีทั้งส้มที่นำเข้าอย่างถูกต้อง และส้มมีใบ ซึ่งถือเป็นสินค้าที่ผิดกฎหมายไม่เป็นไปตามกรอบความร่วมมือ ภายใต้พิธีสารว่าด้วยข้อกำหนดด้านการกักกันโรค และการตรวจสอบสำหรับสินค้าผลไม้ที่ส่งออกจากจีนไปไทย และไทยไปจีน โดยส้มที่นำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายจะต้องมาจากสวน โรงคัดบรรจุที่ผ่านการรับรอง และต้องไม่มีกิ่ง ก้านใบ ดิน ติดเข้ามา ทั้งนี้เพื่อป้องกันโรคแมลงศัตรูพืชที่เสี่ยงต่อการสร้างความเสียหายต่อระบบการเกษตร แต่ด้วยความที่คนไทยนิยมซื้อส้มมีขั้วแล้วก็ใบติด จึงทำให้เกิดการลักลอบนำเข้าจำหน่ายแบบผิดกฎหมาย เพราะขายได้ราคาดีกว่าส้มไม่มีใบค่ะ ฉะนั้นหากท่านใดพบเห็นผู้ค้าขายส้มจีนมีใบ สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้จับกุมได้ทันทีนะคะ เพราะถือว่าเป็นการลักลอบนำส้มไม่ถูกต้องมาจำหน่าย ซึ่งผู้ค้าต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่า ในสัปดาห์ที่ผ่านมากรมวิชาการเกษตร ได้ดำเนินการตรวจจับผู้ผลิตปุ๋ยและสารเคมีทางการเกษตรที่ไม่ได้คุณภาพที่จังหวัดใด 1. สุพรรณบุรี 2. ราชบุรี ถ้าทราบแล้วรีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ สำนักงานเลขานุการกรม กรมวิชาการเกษตร เขตจตุจักร กรุงเทพ 10900 สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ถามว่าการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสับปะรดเพื่อเพิ่มผลผลิตเป็นงานวิจัยในพื้นที่จังหวัดใด คำตอบก็คือ ข้อ 2 อุทัยธานีนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดี 2 ท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดี 5 ท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละ 1 เล่ม มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
นอกจากการทำหน้าที่ของสารวัตรเกษตร กรมวิชาการเกษตรแล้ว คุณผู้ชมก็เป็นส่วนหนึ่งในการรักษาผลประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ค่ะ หากพบเห็นการกระทำความผิดเกี่ยวกับการผลิตและจำหน่ายปัจจัยการผลิตทางการเกษตรที่ไม่ได้คุณภาพ สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตร หรือหน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรใกล้บ้านท่านค่ะ ในสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามเรื่องราวสาระความรู้ทางด้านการเกษตรที่น่าสนใจกันได้ใหม่ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเรา จะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็ง ไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง